น้ำท่วมปี 2565 นี้นับเป็นภัยน้ำท่วมใหญ่ที่สุดในรอบ 44 ปี นับตั้งแต่ปี 2521 ซึ่งปัจจุบันมีรายงานพื้นที่ประสบภัย 19 อำเภอ กว่า 1,200 หมู่บ้านของจังหวัดอุบลราชธานี มีผู้ประสบภัยน้ำท่วมรวม 60,000 คน แต่ธารน้ำใจความช่วยเหลือยังมีให้พี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยอย่างต่อเนื่อง ทางด้านมูลนิธิไลออนในประเทศไทย นำโดยพลเอกเทิดศักดิ์มารมที่ปรึกษามูลนิธิไลออนในประเทศไทย ร่วมกับสโมสรไลออนอุบลราชธานี นำข้าวสารน้ำดื่มและถุงยังชีพจำนวนกว่า 100 ชุด และเงินสดจำนวนหนึ่ง มามอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในชุมชนบ้านท่าบ่อ ที่จุดพักพิงชั่วคราววัดบ้านท่าบ่อ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ทั้งนี้เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นกำลังใจให้แก่ผู้ประสบอุทกภัย พลเอกเทิดศักดิ์มารมที่ปรึกษามูลนิธิไลออนในประเทศไทยได้กล่าวว่า สโมสรไลออนเป็นองค์กรการกุศลที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีคติพจน์ว่าเราให้ส่วนเกิน แก่เพื่อนมนุษย์ที่ด้อยโอกาสและขาดแคลนจริงๆ แล้วภารกิจของเราจะมาร่วมทอดกฐินที่วัดธาตุเทิง อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี และได้ทราบข่าวว่ามีประชาชนประสบอุทกภัย จึงได้ร่วมกับสโมสรไลออนอุบลราชธานีนำข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่ม มาช่วยพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ทางสมาชิกไลออนต้องการที่จะให้ความช่วยเหลือในทางที่สามารถทำได้ ประกอบกับวัตถุประสงค์ของสโมสรไลออนอยู่แล้ว ที่จะให้ความช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ด้อยโอกาสและขาดแคลน สิ่งของที่นำมาให้ในวันนี้เป็นสิ่งของที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน ซึ่งสามารถบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นได้
แต่นี้องค์กรไลออนเนี่ยเป็นองค์กรการกุศลที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีคติพจน์ว่าเราให้ส่วนเกินของชีวิตแก่เพื่อนมนุษย์ที่ด้อยโอกาสและขาดแคลน เมื่อเราทราบว่าจริงๆภารกิจหลักของเราในวันนี้คือจะมาทอดกฐินที่วัดธาตุเทิง นะครับอำเภอเคืองในจังหวัดอุบล แต่ก็ทราบจากท่านนายก ของสโมสรที่นี่นาย
นายกก่อตั้งค่ะ
กก่อตั้งนะครับ ที่นี่นะครับ ว่าจะมาแจกของเราก็เลยบอกโอเคเราจะมาร่วมแจกของร่วมบริจาคด้วยน้องๆที่มาทอดกฐินทั้งหมดเนี่ยซึ่งเป็นไลออนอยู่แล้วก็พร้อมใจกันมานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่า เรายิงนัดเดียวได้นก2ตัวนะครับมาช่วยพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน หลังจากที่เราบินมาถึงเนี่ยมองบนเครื่องบินเนี่ยเห็นน้ำท่วม เราก็เกิดความ หดหู่ใจนะอยากจะให้ความช่วยเหลือในทางที่เราสามารถทำได้ แล้วมันก็เป็นวัตถุประสงค์ของ สโมสรไลออนของเราอยู่แล้วนะครับที่จะให้ความช่วยเหลือแก่เพื่อนมนุษย์ที่ด้อยโอกาสและขาดแคลน ซึ่งเลือกที่เกิดไม่ได้แต่เขาสามารถที่จะเป็นคนดีได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสภาวะปัจจุบันนะครับเหตุการณ์บ้านเมืองน้ำท่วม ภัยแล้ง แต่ตอนนี้มันน้ำท่วมยังไม่มีไฟแล้งแต่ก็ได้รับความเดือดร้อนสาหัส สิ่งของที่เราเอามาให้เนี่ยก็เป็น สิ่งของที่มีความจำเป็นจะต้องใช้จ่าย ต้องใช้ มีความจำเป็นที่ต้องใช้ในภาวะปัจจุบันก็เป็นอาหารเป็นอะไรก็อาจจะ มีค่ารถค่าอะไรกลับบ้านไปบ้างเพราะจริงๆแล้วเนี่ย ก็อย่างที่บอกเนี่ย ถ้าเผื่อเราจะตั้งใจมา ช่วยเหลือเรื่องนี้จริงๆเนี่ยเราจะมากันเป็นรถบรรทุกเลยนะครับแล้วระดมทุนกันมาเป็นแสนๆล้านๆอย่างเช่นแผ่นดินไหวที่เคยมีมาที่เชียงรายที่อำเภอแม่ลาวอำเภอพวนเงี้ยหรือภัยหนาวที่อุบลเนี่ยเราก็เคยมาแจกท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมีหนังสือไปถึงเราเราก็เอาเสื้อหนาวเอาเงินเอาทองมาแจกหลายอำเภอซึ่ง โดยปกติแล้วที่อุบลเนี่ยจะ ประสบภัยอยู่ตลอดเวลา แล้วเราก็เคยมาตอนนั้นน่ะทั้งขึ้นเฮลิคอปเตอร์เอาไปแจกนะครับทั้งลงเรือไปแจกตามบ้านซึ่งชาวบ้านเนี่ยบางที ขึ้นไปอยู่บนชั้น2ยังไม่พ้นเลยนะครับ บางทีสัตว์เลี้ยงยังขึ้นไปอยู่บนหลังคาซึ่งเราเห็นใจมากเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับ ก็นอกจากจะเป็นการปฏิบัติตามวัตถุประสงค์ของไลออนเราที่ว่า เราเป็นผู้ให้ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักนะครับ ก็ยังได้ช่วยเหลือรัฐบาลอีกทางหนึ่ง ทั้งเป็นการเจริญรอยตามใต้เบื้องพระยุคลบาท และก็เป็นการตอบแทนบุญคุณแผ่นดินเพราะฉะนั้นพวกเราทำเนี่ยเราก็มีความสุขนะครับก็ช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับ